ต้องปิดตาด้วย
เอาแม่คุณแม่ก็เห็นหน้าเขาสิ
ก็ปิดหน้าเขาดิ
เออเขาจะได้ไม่เห็นเราไม่เราต้องทาย แม่ใส่หูฟังคุณแม่เดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นใครโอเคคุณแม่จะบอกเขาต่อค่ะว่าเมนูต่อไป
รู้เลยว่าคนนี้เป็นใคร
แม่ใส่ผิดด้าน
มึงเป็นคนบ้า แล้วหนูเคยไปร้านแม่ไหม
เคยครับ
เฮ้ยนี่ไง
เคยไปเหรอ
เคยผ่านหน้าร้านครับ
อ้าว
ทำไมไม่จ่อหัวมันละลูก
หนูเป็นคนทำค่ะหนูทำตรงไหนก็ได้ค่ะจะเริ่มตรงไหนของลูกแตงโมนี้ก็ได้ค่ะ
อาจารย์อยู่ใกล้ๆเนี่ยจะสักพวกหนึ่งได้มั้งเนี่ย
ซ้ำเปิด คุณแม่ทำแกงเผ็ดเป็ดย่างมาให้ฝั่งมือปริศนาของเราได้ชิมใช่ไหมฮะ
เป็ดนี่เคี้ยวเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีครับเนี่ย
อ๋อเขาให้เยอะชิ้นใหญ่เหรอฮะ
เหนียวครับ
เฮ้ย